สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั่วโลกเลยค่ะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ทั้งที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ ช่วงเป็นปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่ไทยคือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และที่สำคัญก็เป็นเดือนแห่งวันสงกรานต์ด้วยนะคะ เราก็จะหายร้อนกันก็ในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์รดน้ำดำหัวกันนะคะ ทีนี้ มาสู่เดือนเมษายนแม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดูดวงชะตานะคะ ช่วงนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิด อยู่ในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม คศอะไรก็ตาม แต่ ขอให้ท่านเกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกนี้นะคะ ทำนายราศีก็จะอยู่จะบอกเป็นวันที่กับเดือนเท่านั้นนะคะ โดยแม่หมอจะทำนายโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่ทาโรตนี้นะคะ ไพ่ทาโรตนี้ แล้วก็ไพ่เลนมองนี้นะคะ ในไพ่ทาโรตและไพ่เลนมองสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอไม่ทำนายโดยอิงจากลัคนา ดวงดาวนะคะ ไม่ได้อิงลัคนาดวงดาวนะนะคะ ขอให้ท่านจำไว้ด้วย เพราะลัคนานี้เขาจะนำเอา เวลาตกฟากเข้ามาคำนวณ แต่แม่หมอไม่ต้องนำเอาเวลาตกฟากนะคะ ขอให้ท่านจำไว้ว่าราศีตุลหมายถึงเฉพาะวันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน โดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้วนี้นะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลนี้ มักจะ มักจะมีความ ความทุกข์อยู่รุมๆ นั่นก็คือจริงๆแล้ว ปัญหามันก็มีอยู่เหมือนกันแหละ แต่บางที เมื่อท่านคิด มาก ท่านก็จะเจ็บปวดมาก แต่ถ้าท่านลืมมันก็จะไม่เจ็บปวดมาก มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือน เมษายนนี้ มันก็จะมีปัญหาหนักๆอยู่เช่นกันนะคะ ทีนี้แม่หมอ จะขอแยกใน แต่ละเรื่องนะคะ คือจะ มาแยกดูเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เคราะห์นะคะ เรามาดูด้านการงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานท่านที่เกิดในราศีตุลนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ด้านธุรกิจการงานนี้ไปได้ดีไปได้สวยไม่ว่าท่านนี้ จะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด ก็ไปได้ดี หรือท่านทำงานรับราชการ การงานก็ดี หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่มันก็ถูกโฉลกกับท่านดีนะคะ <coughs> เอาเป็นว่าด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ดีมากๆเลยแหละนะคะ ท่านมีโครงการที่จะพัฒนาด้านการงาน ของท่านให้มันได้ดีขึ้น ให้มันได้ดั่งใจ วางโครงการอะไรแล้วนี้ มันมักจะประสบความสำเร็จและสมหวัง เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนเมษายนนี้ หากท่านมีไอเดียคิดที่จะทำงานในรูปแบบใด ก็กระทำได้เลยนะคะ มีการคิดวางโครงการ อะไรก็ขอให้รีบลงมือกระทำทันทีเลย เพราะการลงมือกระทำทันทีนั้นมันจะก่อเกิด ให้เป็นความสำเร็จได้นะคะ จะก่อเกิดให้เป็นความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านรีบลงมือกระทำเลย หรือนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันในช่วง เดือนเมษายนนี้หากแม้นมี เทสข้อสอบก็สอบผ่าน หรือ สอบในเกรด เอ หรือใครเรียนจบแล้ว ไปสมัครงาน ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ หรือไปสอบแข่งขัน งานในหน่วยงานใดท่านก็สอบผ่านโดยเฉพาะข้อเขียน หรือท่านที่เคยสอบข้อเขียนผ่านมาแล้ว หากแม้นมีการ สอบสัมภาษณ์ในช่วงเดือน เมษายนนี้ ก็ขอตอบว่าท่านสอบ ผ่านสัมภาษณ์แน่นอนเลยนะคะ สรุปแล้วท่านจะได้เป็นปลื้มในการงานการเรียนดีมากๆเลยนะคะท่านที่เกิดราศีตุล หรือ ท่านที่อยู่บ้านเฉยๆก็ยังมีความสุขในความเป็นอยู่ในการดำเนินวิถีชีวิตนะคะ ต่อไปเรามาพูดเรื่องการเงิน การเงินท่านที่เกิดราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนี้ ก็ถือว่าการเงินของท่านดีมาก มีสถาบันการเงินที่ดีที่มั่นคง การเงินของท่านนี้ ก็จะสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทางเช่นกัน งานสร้างเงิน เงินสร้างงานมันก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าท่านได้ปลื้มในการงานการเงินดีมากๆเลยในช่วงเดือน เมษายนนี้ ดังนั้นช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงเดือนแห่งสงกรานต์ หากท่านมีโครงการที่จะ ไปเที่ยวไปทำบุญ ไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านก็ไปขอพรและท่านก็จะประสบความสำเร็จในคำอวยพรนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรัก งานดี การเรียนดี การเงินดี ที่มาดูความรักนะคะ จริงๆแล้วมาดูความรักสภาพทั่วๆไปดวงชะตาท่านที่เกิดราศีตุลนี้ ความรักมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่ทีนี้แม่หมอจะแยก ความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักของคนโสดก่อน คนโสด คนโสดซิงเกิลนะคะ คนโสดหากแม้นว่าที่ผ่านมา ยังไม่เคยมีใครมารักมาชอบมาจีบ หรือมีความรักเข้ามา ก็ไม่เป็นจีรังยั่งยืน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ดังนั้นคนโสด ก็เลยต้องอยู่บนคานทองอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่เดือน เมษายนแล้ว ท่านใดที่อยู่บนคานทอง ก็ขอให้อยู่บนคานทองไปก่อนนะคะ เพราะอยู่บนคานทองจะมีความสุข ยังไม่ต้องลงมา ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องลงมานะคะ เพราะดวงชะตาของท่านที่เป็นคนโสด พอเข้าสู่ เดือนเมษายน รู้สึกว่า ด้านความรักนั้นมันจะ มันจะหด มันจะแห้งแล้ง นะคะ คนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อน มันจะเงียบ มันจะนิ่ง ถึงแม้ว่า ท่านจะดูดีสวยสดงดงาม มีเสน่หา มีเงินมีทองมากมายก็ตามแต่ จังหวะดวงในช่วงเดือน เมษายนนี้มันยังนิ่งๆ มันยังเงียบๆ กามเทพยังนอนหลับอยู่ กามเทพยังไม่ได้ตื่นขึ้นมาแผงสอน <laughs> เพราะฉะนั้นโสดนั่นแหละดีนะคะมันเป็นอิสระภาพดี เพราะในช่วงเดือน เมษายนนี้หากแม้นว่าใครเคย มีความรักกับใครอยู่ก่อนหน้านั้น พอมาสู่เดือนเมษายน ด้านความรักความผูกสัมพันธ์อาจจะแตกหักจากกันได้นะคะ ความรักก็จะได้หันหลังให้กันได้ หรือใครมารักมาชอบช่วงนี้ ก็ไม่เป็นจีรังยั่งยืน ไม่ได้เอารักแท้มาให้กับท่าน มันเป็นเพียงแค่ ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หรือบางคนมารักมาชอบเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจัง แต่ถ้าว่าคนที่มารักมาชอบกลับ มีครอบครัวมีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว ดังนั้นความรักมันก็เลยไม่สำเร็จไม่สมหวัง เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปตึงเครียดในความรักหรอก เดือนเมษายนนี้ ท่านยังมีเพื่อนมากมายหลากหลายไปเที่ยววันสงกรานต์อยู่ ท่านก็จะได้อิสระเสรีภาพ จะทำการใดก็เป็นอิสระเสรีภาพสดชื่นดีมากๆในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ สุภาษิตเขาบอกว่า มีลูกกวนตัว มีผัวกวนใจ อยู่เป็นสาวหน้าขาวเป็นใหญ่อย่างนี้จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตึงไม่ต้องไปไขว่คว้าหาความรักหรอก ต่อไปมาพูดเรื่องความรักสำหรับคนที่ มีคู่ หรือเป็นสถาบันครอบครัว หมายถึงคนที่แต่งงาน คนที่ไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียน มาอยู่รวมกันนี่คือความรักสำหรับคนที่มีคู่ มาดูด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ดีกันแล้วเนี่ย ความรักความผูกสัมพันธ์มันก็ยังไปกันได้ดีอยู่ ยังไม่มีว่าจะได้เลิก เลิกลาหย่าร้างกัน ถึงแม้ว่าช่วงเดือนเมษายนนี้ มันจะมีสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในตัวท่านที่เป็นครอบครัว จะมันจะทำให้สามีนี้คิดมาก คิดมากอึดอัดหงุดหงิด และทำให้ภรรยานี้คิดมากอึดอัดหงุดหงิด ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องคิดมาก เหมือนแม่หมอที่บอกว่าพื้นฐานดวงท่านนี้จะคิดมาก ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นทุกข์ ถ้าไม่คิดก็ไม่เป็นทุกข์ สาเหตุที่ทำให้ท่านคิดมากและเป็นทุกข์นั่นก็คือ ดวงชะตาของท่านภายในเดือน เมษายนนี้ ดวงมันจะมีรักแทรกรักซ้อนเข้ามา บางทีก็มาแทรกภรรยา บางทีก็แทรกกับสามี หรือแทรกทั้งสามี หรือแทรกทั้งภรรยา มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดวงชะตาของคนที่มีคู่เอาเป็นว่า มันจะมีมือที่สามเข้ามา มีมือที่สามเข้ามานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะเห็นผลชัดเจน เรื่องมันจะแดง เรื่องมือที่สามเข้ามา มันจะเห็นชัดเจน ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือน ครึ่งเดือนหลังเมษายนนะคะ ช่วงนั้นแหละ หากแม้นว่าใครมีความลับ จะเป็นสามีมีความลับ จะเป็นภรรยามีความลับก็ตาม ความลับนั้นมันจะแตกออก มันจะแดงออกมา และเมื่อเป็นเช่นนี้ ทำให้ภรรยาและสามี เกิดมีปัญหาโต้แย้งถกเถียงกันขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นใหญ่โตเลยนะคะ ขัดแย้งกันใหญ่โต แต่ถ้าว่าจะทะเลาะกันอย่างไรก็ตาม จะโต้แย้งขัดแย้งให้กันก็ตาม อยากจะหันหลังให้กัน อยากจะเลิกกันก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เลิกกัน และคำแนะนำดวงของท่านก็คือ คนที่เป็นชีวิตคู่สามีภรรยา ช่วงเดือนเมษายนนี้ หากแม้นว่าความลับมันแตก มีมือเรื่องมือที่สามเข้ามา หรือมีเป็นรักสามเศร้าแล้วเนี่ย ขอให้ทั้งสามีและภรรยา ให้เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งกันและกัน โดยการมาปรับจูนกัน มาจับเข่าคุยกันนะคะ มาจับเข่าคุยกัน มาชี้แจงแห่งความ อ่าที่มันเกิดขึ้นซึ่งกันและกัน หากแม้นว่าเรามีรักแท้ซึ่งกันและกัน ขอให้เชื่อมั่นในจิตใจซึ่งกันและกัน ที่มันเป็นมีมือที่สามเข้ามา อาจจะเป็นเพราะตั้งใจก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดีที่จะให้เกิด สิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดคือ ขอให้มาจับเข่าคุยกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วสุดท้าย สามีและภรรยา ก็จะสามารถมีความสุขได้ และก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ สรุปแล้วยังไงก็ไม่ได้เลิกกัน ถึงแม้บางครั้ง ปัญหานี้จะหาทางออกไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เลิกกันนะคะจำไว้เลย ไม่ได้เลิกกัน ต่อให้หิ้ว เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินออกจากบ้าน สุดท้ายก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ากลับมาบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ทีนี้ เรื่องความรัก จบไปแล้ว และ เราจะเห็นว่ารักแทรกเข้ามานั้นก็คือช่วงครึ่งครึ่งเดือนเมษานั่นแหละ หรือ ความรักสำหรับคนโสดก็เหมือนกัน ที่แม่หมอบอกว่า คนที่เขามารักเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจีรังยั่งยืนนั้น พอช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ คนคนอ่าอย่างเช่นผู้หญิง เมื่อผู้ชายมาจีบ พอจะรู้ความจริงเข้าก็คือจะรู้ในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นทุกข์ในเรื่องแห่งความรักแหละนะคะ ที่มาดูว่าปัญหา ท่านที่เกิดในราศี ตุลย์มีปัญหาอะไรไหมในการดำเนินวิถีวิถีชีวิตนะคะ มาดูปัญหาแล้ว ท่านไม่มีปัญหานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องแห่งการงานการเรียนและการเงิน การงานการเรียนการเงินนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ท่านก็จะมีปัญหาตึงเครียดในด้านเดียวคือเรื่องแห่งความรักเท่านั้นเอง นะคะ อะไรก็ตาม ขอให้ท่านปล่อยวาง หากแม้นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม อะไรมันจะเกิด ก็ขอให้มันเกิด อะไรมันจะมีปัญหา ก็ให้มันมีปัญหาไป ปัญหาเขามีให้เราแก้ไขนะคะ โอเค การตรวจเช็คดวงชะตานี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และความแม่นยำนี้มันก็จะเกิดขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ และหากแม้นว่า ใครต้องการที่จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา เพื่อให้เกิดความแม่นยำในดวงชะตาของตัวเองแล้ว ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อท่านมาดูดวงชะตา กับแม่หมอ ท่านก็จะได้มีญาณสัมผัสพิเศษซิกเซนส์อันแรงกล้า สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ในการเลือกไพ่ ด้วยญาณของท่านเองด้วยมือของท่านเอง นั่นแหละจะเป็นความแม่นยำที่สุดในดวงของท่านนะคะ หากแม้นใครไม่สะดวกมาดู ที่แม่กับแม่หมอที่บ้าน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูกันทางออนไลน์ ก็เปิดกล้องดูกัน แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ หรือท่านไม่สะดวกมาดูกับ แม่หมอที่บ้านหรือดูทางออนไลน์เพราะหนึ่งละมันได้เสียค่าครู สองบ้านอยู่ห่างไกลกัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอเพียงให้ท่านนี้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอ ที่แม่หมอลงไว้ YouTube นี้นะคะ เมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ขอให้ท่านนี้มากด Subscribe มาเป็น เอฟ ซี ประจำกับแม่หมอ แล้วท่านก็จะได้ รู้ดวงชะตา และเมื่อท่านเข้ามากด Subscribe แม่หมอแล้ว หากท่านต้องการที่จะตรวจเช็คดูดวงของท่านมีปัญหาเรื่องอะไร ขอให้ท่านนี้ บอกวันที่เกิด บอกเดือนเกิด บอกปีพศที่เกิด แล้วตั้งคำถามมา หนึ่งคำถาม แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านฟรีนะคะ ไม่คิดค่าครูแม้แต่บาทเดียวนะคะ และที่สำคัญ เมื่อแม่หมอตอบคำถามให้แล้ว ดูดวงชะตาให้ท่านแล้ว ขอให้ท่านเข้าไปอ่านด้วยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือน เดือนหน้าคือเดือนพฤษภาคมนะคะ เราคอยพบกันในเดือนพฤษภาคม แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาทั้งสิบสอง ราศีทั้งสิบสองเดือนในแต่ละปีนะคะ เว้นแต่ว่าช่วงเดือนไหนแม่หมอ ไม่สบายก็จะไม่ได้ตรวจเช็คดวงชะตาเอาลงใน YouTube อย่างเช่น เดือนมีนาที่ผ่านมานั้น แม่หมอเจ็บไข้ได้ป่วยมากหนักมากๆ แถมกับนั้นก็ยังมีพี่สาวมาเสีย นะคะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ดังนั้นแม่หมอเดือนก็ไม่ได้มาตรวจเช็ค ดวงชะตาไม่เอามาลง YouTube เลยในช่วงเดือนมีนานะคะ เอาล่ะช่วงเดือนนี้แม่หมอก็แข็งแรงดีแล้ว เมื่อแข็งแรงดีแล้วแม่หมอก็ก่อนจากไปก็จะขอน้อมนำเอาบุญ กุศลที่แม่หมอสร้างมามาแผ่เมตตาให้กับทุกท่านนะคะ บุญใดกุศลใด ที่แม่หมอสร้างมาทำมา ทำให้แม่หมอมีบารมี แม่หมอหมอขอบุญนั้น แผ่เมตตาให้กับทุกคนทุกท่านทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข มั่งมีสีสุข มั่งคั่งร่ำรวย พ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสภาวะเสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิด สาธุเพียง โอเค แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.